สรุปตอนนี้ครบหรือยังไม่ครบ
ยังไม่ครบ
ยังไม่ครบอ๋อ
แต่เขาเสร็จแล้วค่ะยังไม่ส่งไฟล์มาให้
อ่าฮะ
ค่ะกำลังตรวจทานกันอยู่เพื่อ
สวัสดีครับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดมุกดาหารที่เคารพรักทุกท่านครับ กับผมพันตำรวจโทดรจิตรศรีโยหะมุกดาธนพงศ์ ผู้สมัครนายกอบจมุกดาหารเบอร์สอง ขอกราบขอบขอบขอกราบขอบพระคุณพี่น้องชาวจังหวัดมุกดาหารที่ เลือกด้วยใจให้โอกาสกับผมได้เข้าทำหน้าที่เป็นนายกอบจมุกดาหาร ผมมีความมุ่งมั่นและตั้งใจว่า จะเข้ามาพัฒนาจังหวัดมุกดาหารให้มีความเจริญรุ่งเรือง เนื่องจากว่าจังหวัดมุกดาหาร ได้ประกาศให้เป็นเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษและการท่องเที่ยว แล้วในปัจจุบันนี้นะครับการพัฒนาจังหวัดมุกดาหารก็ก้าวขึ้นมา ซึ่งจังหวัดมุกดาหารเนี่ยเป็นจังหวัดชายแดนสมควรที่จะมีการพัฒนา เชื่อมสัมพันธ์ระหว่างประเทศ และเป็นจังหวัดท่องเที่ยวแห่งใหม่ และนอกจากนี้แล้วผมก็มุ่งมั่นที่จะ ย้ายสำนักงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดมุกดาหาร จากที่เดิมนะครับไปปลูกสร้างที่ใหม่ที่ที่บริเวณภูผาเจี้ย ตำบลมุกดาหารอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารและก็จะสร้างเป็นศูนย์กีฬาจังหวัดมุกดาหารแห่งใหม่ ในบริเวณดังกล่าวนั้น ก็จะทำถนนรอบภูเขาเป็นถนนคนเดิน เพื่อสุขภาพคนวิ่งเพื่อสุขภาพและ รถจักรยานเพื่อสุขภาพ ครับเป็นการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวแห่งที่สาม ในจังหวัดมุกดาหาร
ฝากอะไรไปถึง
และและนอกจากนั้นแล้วนะครับก็จะมีการพัฒนา โครงสร้างพื้นฐาน ให้ดีขึ้น ยกตัวอย่างถนนลูกรังเป็นถนนคอนกรีตแหล่งน้ำเพื่อการเกษตรไฟฟ้าโซลาร์เซลล์สำหรับพี่น้องประชาชน และก็สนับสนุนให้มีการสร้างโรงเรียนฝึกอาชีพ ของอบจมุกดาหาร สนับสนุนให้มีการสร้างสนามมวย มุกดาหารนะครับและก็สนับสนุนให้มีการ ปรับปรุงพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเดิมที่มีอยู่แล้ว แล้วก็พัฒนาแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ให้เกิดขึ้นในจังหวัดมุกดาหาร ครับเพื่อ ให้พี่น้องประชาชนชาวมุกดาหาร ได้มีรายได้ และก็จะสนับสนุนให้มีการสร้างสถานีวิทยุอบจมุกดาหาร สร้างสถานีโทรทัศน์อบจมุกดาหาร เพื่อ บริการข่าวสารสาธารณะ และก็ สนับสนุนแหล่งท่องเที่ยวทุกสิ่งทุกอย่างในมุกดาหารนี่ ถ้า มีสิ่งดีๆอยู่แล้วนะครับ ก็จะ มีการประชาสัมพันธ์โฆษณาทางสถานีวิทยุทางสถานีโทรทัศน์ของอบจมุกดาหารในโอกาสต่อไปครับ เพื่อประชาชนชาวโลก และก็ชาวไทยชาวต่างจังหวัด จะได้รู้ ว่ามุกดาหารมีของดีอะไรบ้าง
ท่านมีทีมบริหารพร้อมเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ทีมผู้บริหารมีพร้อมแล้วครับ พร้อมที่จะร่วมกันทำงาน และก็ผมมุ่งมั่น ตั้งใจว่า จะทำงานด้วยความ ซื่อสัตย์สุจริต ไม่คิดโกงกิน ไม่คอร์รัปชันครับ
มีอะไรจะฝาก ถึงประชาชน
ก็ ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดมุกดาหารที่เลือกด้วยใจให้โอกาสกระผมได้ทำหน้าที่เป็นนายกอบจมุกดาหารคนใหม่ และผมสัญญาว่า จะปฏิบัติหน้าที่ ให้โปร่งใส และก็ไม่ให้พี่น้องประชาชนชาวมุกดาหารผิดหวังครับ กราบขอบพระคุณครับ